ป้าดยายบัว มาลัยผู้ใดนี่
มาลัยกูละเนาะอยู่นำกู
เอา ลูกถอดชุดออกเอาไว้นำจังได๋วางซั่น
อย่าเอาสร้อยทองคล้องไว้นำเราเด้อ แล้วจะ
ของกูแล้ว อยู่ มาลัยอยู่นำกูพะนะตู้ ของผู้ใดก็ยายบัว
ตัวแล้วก็ว่า
ของเจ้าติ ป้าด ป้าด มีบัวไหมยะ ฝากไว้ว่าสิถอดชุดเข้า
แม่
ฮะ
แม่ คันว่าของแม่ให้ลูกแม่
เออ เดี๋ยวสิแวงดอก
มียายบัว
เออ วันนี้
ยายบัวจุบปับเลยวะ โอ้ย คุณแม่บัวดีใจหลาย ลูกถอดชุดฝากไว้เนี่ย ของกูได้นี่พอนะ
กูไปหัวคนเขาแต้มหน้าแต้มตาย
ผู้ใดแต้มหน้าแต้มตา
ได้ ไอ้นั่นล่ะ
ผู้ใดก็
เอา ถามหาว่าแม่นเมือแล้ว
ไปเอาไม้เลย
คือผีเสียง
ถอดอยู่รถ
เข็มขัดนะพี่
ไปเอาไม้เลยอยู่รถ
มันเป็นฝาแฝด
ไปจกเอาเลย
กลัวมันคือกัน
ก็ผู้ใด ผู้ใด
ฝาแฝด
ผู้ใด คนใด โอ้ อันที่ร้องเพลงคู่กันนะวะ เอา โอ้ นั่นเดี๋ยวบอกน้องเฟส เฟส พี่หมอว่าเราเหมือนกัน ฝาแฝดร้องเพลง
สภาพ ฟังเด้อ ตอนนี้น้อย ตอนนี้กับตอนใหญ่
เออ
นี่คืออนุสักในอนาคต
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ
ฟังเสียง เสียงกับ
เดี๋ยว พี่น้อง ลักแล้ว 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 ยายบัวลักมาลัยแล้ว นี่
โอ้ย มันก็เป็นของกูแหละเนาะ เอาไว้เนาะ แม่นบ่
ยายบัวลักมาลัยแล้ววะดิ นี่เมียบัวลักมาลัย
แต่น่ะมันบ่เอามาฮอดกะสิ
เป็นของกูเหรอบ้าฉัน
บ่ได้เงิน โอ้ย สิเมื่อมื้อนี้เนี่ย
โอเคครับพี่น้อง